สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่เกม WarInc Asia นะฮะสำหรับเซิร์ฟ WarInc Asia เราเนี่ยก็เดี๋ยวเราเพิ่งเปิดนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้คลิปนี้เราจะมาดูในส่วนของคลิปและก็เทคนิคการเล่นกันนะครับ ประเด็นสำคัญของเกม WarInc เลยก็คือจำเป็นที่จะต้องปรับแต่งอาวุธปืนนะครับ อาวุธปืนเนี่ยถึงแม้จะถืออาวุธเดียวกัน แต่ว่าความสามารถมันก็จะต่างกันจากการแต่งปืนนะครับ ก็มาตรงในส่วนของการที่เขาปรับแต่งปืนหรือซื้อปืนเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับ มาถึงมันจะหน้านี้นะครับ กดมาที่ My Merc ก่อนนะครับ My Merc เสร็จปุ๊บมาที่ Inventory ครับ ที่หน้า Inventory เนี่ยผู้เล่นเพื่อนๆก็จะเห็นว่าอาวุธปืนเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลย จะซื้อปืนซ่อมปืน เอ้ยไม่ใช่จะซื้อปืนแต่งปืนอะไรก็ที่หน้านี้นะครับเอ่อพวกในส่วนของตัวละครก็ด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาที่ปืนกันอย่างเดียวนะครับ ก็นี่ครับ อันนี้อาชีพผมเป็น engineer นะครับ ก็จะมีปืน machine gun นะครับ ให้ฟรีหนึ่งกระบอกนะครับ เป็น permanent นะครับ แล้วก็จะมี อาร์ พี จี เนี่ยให้ฟรีอีกหนึ่งกระบอกการเป็น permanent ถาวรไม่หายแน่นอนนะครับ แล้วก็มีปืนพกนะครับ ก็ปรับแต่งปืนก่อนเลยนะครับ เรามาปรับแต่งกันที่ machine gun นะครับ ปั๊บ customize มาปุ๊บก็จะมีช่องต่างๆนะครับ ตามช่องต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะปรับแต่งค่าของมันได้นะครับ ตรงนี้คือค่าปกติของมันนะครับ ก็จะมีเขียนว่าลบศูนย์ลบศูนย์ลบศูนย์ศูนย์หมดเลยนะครับยังไม่มีการใส่เลยเลยนะครับ เรามาลองใส่อันนึงก่อน ใส่กันที่บาเรลนะครับ ตัวบาเรลเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าบาเรลจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แต่ว่าก็จะทำให้ยิงกระจายมากขึ้น คือรัศมีมันจะออกกระจายออกกระสุนจะกระจายออกมากขึ้นนะครับ แล้วก็แรงดีดนะครับจะเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อใส่อันนี้ก็ต้องดูว่าเพื่อนๆชอบยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติชอบ damage เยอะๆเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องของการกระจายเน้นยิงยิงทีละช็อตอยู่แล้วเนี่ย ก็การติดบาเรลไปเนี่ยก็จะดีนะครับ นี่ยิ่ง barrel level สูงเนี่ยก็จะมีค่าที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็กระจายมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเป็นแบบพรีเมียมเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของของที่ดีขึ้น คือติดลบน้อยลงนะครับ ได้ระยะไกลขึ้นด้วยนะครับ อ่า ผมลองซื้อแบบพรีเมียมดูนะครับ อ่าปั๊บใส่ item เลย ปึ้งติดเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ได้เขียนว่า install คือติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ต่อมาส่วนที่สองนะครับ ตัว sight ตัว rail นะครับ ก็คือตัวกล้องส่องนะครับ ตัวกล้องส่องเนี่ยมีให้เลือกหลากแบบนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นแบบกล้องเหมือนของพวก sniper เลย ก็สามารถที่จะติดลงบนอาวุธต่างๆได้นะครับ จะทำจะเห็นว่า คือถ้าเราติดอุปกรณ์พวกนี้มันจะทำให้ปืนเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้แบบ เฮ้ย ไม่ได้เป็น snipe แต่ก็สามารถที่จะซูมระยะไกลได้นะครับ นี่ผมลองติด Swiss Compact Sight เข้าไปแล้วกันนะครับ อันนี้ครับติด item เข้าไป นี่ปุ๊บแต่พวกกล้องเนี่ยคือซื้อปุ๊บจะยังไม่ install ให้นะครับ ก็ต้องกด install ซ้ำอีกทีหนึ่งป้าบ อันนี้ติดตั้งแล้วเห็นไหมฮะ ตรงปืนเนี่ยก็จะมีตัวลำกล้องของมันโผล่มานะครับ ต่อมา receiver นะครับ receiver เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเพิ่มอัตราการยิงคือยิงรัวขึ้นนะครับ แต่ก็จะกระจายขึ้นแล้วแรงฉีดมากขึ้นนะครับ นี่ก็ถัดกันไปแล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้ถ้าสมมุติชอบรัวๆเลยแบบเน้นยิงรัวจริงๆก็นี่ติดสูงสุดไปเลย ไม่ต้องสนใจอ่า ซื้อปุ๊บก็จะติดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาสต็อกหรือพันท้ายปืนนะครับ พันท้ายปืนเนี่ยก็การ up เนี่ยจะทำให้แรงฉีดน้อยลงนะเห็นไหมฮะแรงฉีดลดลง แต่ว่าการยิงก็จะกระจายมากขึ้น นะครับ นี่ผมลองติดขั้นสุดไปเลย อ่ะลด recoil สุดๆ แรงฉีดน้อยลงเห็นเห็นนะครับ ก็จะติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ grip จับนะครับ การ grip จับเนี่ยก็จะลดการกระจายออกมากขึ้นนะครับอ่า ลดมันทั้งสองอย่างเลยนะครับ ใส่เข้าไปป้าบ นี่ติดตั้งเรียบร้อยมี grip จับมากขึ้นเห็นไหมครับ แล้วก็ในส่วนของจำนวนกระสุนเนี่ยก็สามารถที่จะปรับแต่งเพิ่มขึ้นได้นะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นแบบ ร้อยร้อยนัด จากปกติเนี่ยตัว machine gun นี้กระสุนเยอะอยู่แล้วอันนี้เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยนัดเลยนะครับ ติดเข้าไปอีก อ่ะให้มันรู้กันไป นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พอซื้อเสร็จปุ๊บจะยังไม่ติดให้ก็ต้องกดติดตั้งหนึ่งทีนะครับ เห็นไหมฮะเมื่อกี้พานกระสุนมันจะอยู่แค่ตรงนี้ ตรงนี้ยืดมาอีกนะครับ แล้วก็ตรงนี้อันนี้ใส่เป็น laser point นะครับ หรือใส่ตัวไฟฉายนะครับใส่ laser point เข้าไปอีก ป้าบ ใส่ทุกอย่างแล้วเห็นไหมครับ ปืนเริ่มเทพนะครับ ก็จะเห็นว่านี่ damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับ การกระจายเพิ่มขึ้น แรงฉีดเพิ่มขึ้นนะครับ อัตราการยิงรัวเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ แล้วกระสุนก็มากขึ้นนะครับอ่ะมาลองใช้ปืนกันดูนะครับนี่นี่คือปืนที่ปรับแต่งแล้วนะครับ เมื่อคลิกขวาก็จะซูมเห็นไหมฮะซูมเหมือน sniper เลยอ่าแต่ว่าอันนี้เป็น machine gun นะ machine gun ซูมแบบ sniper เทพปะล่ะ นี่มีเฉพาะเกม WarInc นี่นะครับที่ยิงได้นี่นี่นี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ นี่คือถ้าเราเราเน้นการยิงแบบทีละช็อตอย่างเงี้ยคือการกระจายตัวของมันเนี่ยก็จะไม่เยอะมากเห็นไหมฮะก็จะเน้นอยู่ยังอยู่ที่หัวอยู่นะครับ แต่ว่าสามารถยิงได้ไกลขนาดนี้เลยเห็นไหมฮะนี่เปล่า นี่อ่าแต่ถ้าเกิดสมมุติเราซน เราซนกดยิงค้างเนี่ยมันก็จะแบบเปิดไปไหนไม่รู้ละอ่านะครับนั่นก็เป็นอีก trick หนึ่งในการเล่นของเกม WarInc เรานะครับ การยิงเนี่ยเอ่อไม่ควรที่ยิงค้างมากควรจะยิงเป็นแบบเป็นเป็นช็อตๆนะครับป้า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 นะครับซึ่งตัวเกม WarInc เนี่ยก็สามารถที่จะปรับในส่วนของรูปแบบการยิงได้โดยการกดปุ่ม K นะครับเมื่อกดปุ่ม K เนี่ยถ้าเป็นพวกปืน Assault เนี่ยจะปรับให้เหลือเป็นแบบยิงเป็นนัดเดียวหรือยิงเป็น burst ทีละสามนัดหรือยิง auto นะครับแต่ machine gun นี้ยังไม่มีปรับนะครับก็เลยจะปรับไม่ได้ นี่ ให้ดูนะครับ อ่าผมให้ดูสาดรัวหนึ่งร้อยนัดรวดเดียวปืน อ่านะครับ อันนี้ก็พอจะเห็นแล้วสาดไปแปดสิบนัดก่อนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างปืนที่ไม่ติดตั้งอะไรเลยนะครับ โอเค เรากลับมานะครับ เราถอดออกทั้งหมดนะครับ ไม่ติดตั้งเลย นี่ถอดออกหมดแล้วนะครับ ถอดออกหมดแล้ว อ่า มา shooting range เหมือนกัน เหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ได้กลับมาเป็นปืนธรรมดา ซูมก็ได้แค่นี้ อ่ะ แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยกับชีวิตนะครับ ก็ อันนี้แค่แค่ซูมก็เห็นแล้วนะ โอเค มาระยะยิงนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ คืออันนี้คือพอไม่ได้ใส่พวกเพิ่มโจมตีเนี่ย การ strafe มันจะต่ำลงนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะยิงแบบเข้าเข้าจุดเดียวมากขึ้น อ่า อย่างที่ผมบอกคือก็ถ้าเน้นการยิงแบบเนี้ย มันจะค่อนข้างอยู่ที่อยู่คงที่นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราซนเนี่ยไปยิงกดค้างเมื่อไหร่เนี่ย มันก็จะ มันก็จะบินแบบนี้ฮะ บินขึ้นไป อ่าแต่เห็นไหมจะบินน้อยกว่า แต่ว่าคืออย่างเมื่อกี้ก็คือความแรงสูงกว่านะครับ แล้วก็ การรัวเนี่ยมันต่ำกว่านะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือความรัวนะครับ เมื่อกี้นี้จะรัวกว่าเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการปรับแต่งอาวุธนะครับ ซึ่งการปรับแต่งอาวุธเนี่ยมันนอกจากปืนหลักแล้วเนี่ยปืนพกก็สามารถปรับแต่งได้นะไม่ใช่แค่เฉพาะปืนหลักนะครับนี่ก็สามารถใส่บาเรลได้นะครับ ใส่ receiver เข้าไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวสต็อกพันท้ายก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ หรือ magazine อ่า magazine จะเป็นเฉพาะบางกระบอกนะครับที่มี magazine เพิ่มนะครับ ส่วนอันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ laser sight ได้เหมือนกัน แล้วก็flashlight ไฟฉายได้เหมือนกันนะครับ ไฟฉายเนี่ยบางทีอาจจะงงว่าเฮ้ยเกมมืดๆเกมมันไม่ได้มืดขนาดนั้นนะครับ ไฟฉายเกมนี้มันมีข้อดีคือถ้าสมมติแบบเราส่องไปที่ตาศัตรูเนี่ยศัตรูมันจ้ามองไม่เห็นเราแน่นอนครับ อันนี้ต้องลองผมโดนมาละแสบตาหน้ามืดกันเลยทีเดียว นะครับ อันนี้ก็เป็น trick แรกนะครับ ในส่วนของการปรับแต่งอาวุธนะครับ ก็สำหรับเกม WarInc นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเกมที่ มีคอนเทนต์ที่ดีนะครับ ดีดีไม่ไม่แพ้เกม FPS ปัจจุบันเลยนะครับ ก็อยากให้มาลองเล่นกันดูนะครับสำหรับ WarInc Asia เราเนี่ยเน้นแบบให้ผู้เล่นเล่นกันสนุกมากกว่าเน้นการจ่ายตังค์นะครับ ก็ การปรับทุกอย่างนะครับ ก็จะมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เราได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการปรับหลายๆอย่างเข้าไปนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆมาลองเล่นกันดูนะครับ รับรองสนุกแน่นอนครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ